อยากไปอยู่กับแม่ใหญ่ แม่รัดครับ วัดนี้เป็นวัดที่ที่ท้องแม่รัดเสียแม่พี่น้องวัดนี้ล่ะ บนุนนอนอยู่เทิงศาลาบูนมื้อนั้นก็ฝนตกบ่แห้งตรงนี้น้ำท่วมหมดเลยบนุนมางมอยู่จำได้ว่าบนุนมางมอยู่หม่องนี้ สวัสดีแม่รัด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่รัดมาเปลี่ยนข่อยข่อยสิไปอยู่กับแม่ใหญ่
พูด
เอา
ตอแหลอีกแล้วไม่ลาดตอแหลตอแหล ไม่ลาดเอ้ยอยู่กับพญานนท์ซุมือพระตอแหลซุมือซุมือ คากหลาย
เจ้าบ่มักหมูไอ้ติ เจ้าบ่มักหมูแม่คนน่ะ
มาดู
ก็มาพูดกับไกนาจะพร้อมแน่ เสสนะ
หนึ่งหัวที่เท่าใดแล้ว
มองหูบ่ได้นะวันที่สามเด้อ
ใกล้สิเต็มทางไป
ว่าแต่มันหนึ่งเขามันได้จังเขาทำจังวัน ผู้ใดมาเอาเขาก็เอาเขาเอาเขา บ่มีเขาผู้ใดไม่กิน เขาก็เขาใจเย็นๆ
อืมต้องใจเย็นๆสวัสดีแม่อิมอิมแม่สมภูด้วยนะครับแม่นี้พามานา รับสมัคร ครอบครัวแม่ครัวเพิ่มบ่แม่มาแทนบ่าวนนท์บ่าวนนท์สิเมื่อบ้าน มาแทนบ่าวนนท์เด้อ
รับ
<laughs>
รับรับผู้ชาย
ยกตากันเด็ก
จกตากัน เดี๋ยวพาพายางไปเบิ่งเทิงเวทีจากน้อยแม่ แต่มันเป็นเพียงลิขสิทธิ์นี่เราคอยบ่อยากยางมาเดี๋ยวเพียตึกปิด นะครับ ทุกอย่างพร้อมมากแม่อัน อันเนี้ยวอยู่เนี้ยวแสบเนี้ยวนัวกะหลายหลายตำบกฮงบักฮิงลูกสูงลูกซินไปอีหงอีฮือมีเบิร์ดสุกอย่างครับที่วัดหนองบอนคืนนี้นะครับ คนสีหลายเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับอยู่ใกล้กับโรงงานซีเกต โคราชครับมาปีนั้นก็คนหลายขนาดฝนตกเลยแม่วันนี้ฝนไม่ตกปกติสิลงกลางให้หน้านะครับวันนี้ทาง ทั้งกรรมการเอามาอยู่ทั้งเทิงเทิงวัดนะครับเมื่อคืนเป็นของคำผุนร่วมมิตรนะครับเพิ่นจัดสองมือมือนี้เป็นมือสุดทองน้องทุกที่กับหมอรำใจเกินร้อยบอสบอยและซอแอนอรดีครับ นะคอนบอยกำคามาคาเมน บอนนไม่อยากขึ้นไปโอรัวเพิ่นนะครับที่ว่าไปเบิ่งจักหน่อยนะครับนี่เวลามันหลาย บอนนเทตั้งแต่เที่ยงพุ่นเหนียวแซ่บ ระบบ safety นะครับก็ต้องล็อกล็อกล็อกทุกอย่างนะครับเพื่อ เอ่อให้ คอนวอยเฮาทำงานรุนแรงมาก ชอบมาดูบอลนนไหลขอบคุณครับ เอามาแต่เหิงบักปาม เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไหม อันนี้เป็นแผนกจอแผนกช่างไฟนะครับเพิ่นซีเพิ่นซีแยกแผนกกันแม่ นะครับลางคนเนี่ยโอ้ยเจ้าข่อยมาเหลียเสียเจ้าแท้เป็นเพราะทีมงานเราแยกแผนกครับแผนกเวทีกับเวทีนางลานกับนางลานแผนกไฟแผนกจอแผนกฉาก แผนกชุดแผนกแม่ครัวคือทุกอย่างแยกย้ายแต่ละแผนกนะครับบ่บ่ได้บ่ได้